คืนนั้น ฉันกับเพื่อนบุกเข้าไปในป่าช้าเก่าแก่กลางดึก ด้วยความอยากลองของ ฉันได้ยินมาว่าที่นี่เฮี้ยนสุดๆ พอเดินเข้าไปลึกๆ บรรยากาศก็เริ่มวังเวง เงียบจนน่าใจหาย แกได้ยินเสียงอะไรไหม เพื่อนถามเสียงสั่น ฉันเงี่ยวหูฟัง ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงลม แต่แฝงไปด้วยความโหยหวน ทันใดนั้นเอง เสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้นมาจากข้างหน้าพวกเรา มันดังมากจนขนลุกซู่ไปทั้งตัว เราหันไปมอง เห็นเงาดำตะคุ่มคุ่มๆเคลื่อนไหวอยู่หลังหลุมศพ วิ่ง ฉันตะโกนสุดเสียง พวกเราวิ่งหนีสุดชีวิต ไม่คิดชีวิต วิ่งจนออกจากป่าช้าได้สำเร็จ ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็ไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้อีกเลย เพราะรู้แล้วว่าสิ่งที่ได้ยินในคืนนั้น ไม่ใช่แค่เสียงลม แต่มันเป็นเสียงของอะไรบางอย่าง ที่ไม่อยากให้ใครเข้าไปรบกวน